นี่ค่ะพี่น้อง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เขาก็ไม่โตนะ ก็โตขึ้นมานิดเดียวเองค่ะ แต่ว่าก็สิเลือกเก็บเอา อันน้อยๆเนาะค่ะแบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์เล็กนะ พันธุ์ประมาณนี้ค่ะ อันน้อยๆนี่ก็บ่ต้องเอาเนาะค่ะ ก็แม่ลินก็สิเลือกเอาเฉพาะอัน พอประมาณจำนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละ พอกำลังผัดกะเพราแซ่บๆค่ะพี่น้อง อันไหนเล็กเกินไปก็ไม่ต้องเอา กลุ่มนี้เอาได้อยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิเก็บเล็กๆนี่เอาไว้อีก แล้วก็อาทิตย์หน้าจะมาดูใหม่ว่าจะจะโตขึ้นไหม ยุงยุงยุง วิ่งวิ่งวิ่ง เสียงยุงอยู่ข้างหูนี่ค่ะ อันนี้พอเอาดอก แต่ว่าเอาอันนี้อยู่ค่ะ เอาอยู่ นี่ค่ะ เป็นจุ่มใหญ่เลยเนาะ บ่แม่นเป็นแบบดอกใหญ่ๆคือจังประเทศอื่นเนาะค่ะพี่น้องเป็น น่าจะเป็นพันธุ์นี้นะ น่าจะเป็นพันธุ์ดอกขาเตี้ยค่ะ ขาอวบเตี้ยแบบนี้ นี่ค่ะ ขาใหญ่เนาะ แต่ว่าขาสั้น ไปอีกค่ะ ก็พยายาม โอ้ ดอกหน่อยแท้ นี่ค่ะ ก็สิแม่นพันธุ์แบบนี้แหละค่ะพี่น้องเนาะ พันธุ์ขาสั้นเตี้ย ขาอวบ ทางนี้อีกค่ะ ทางนี้อีก ตรงนี้เป็นยังไงนี่ ไปอีกค่ะพี่น้อง นี่อีกค่ะ นี่พอเอา ตรงนี้ ดอกเล็ก นี่ ดอกนี้ อันนี้ก็เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูใหม่ค่ะ เดี๋ยวแม่ลินจะให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้พ่อเอาได้หลายดอกอยู่ <laughs> ค่อยๆเก็บ กลัวมันสะเทือนถึงดอกเล็กดอกน้อย อุ้ยทากก็มี ออกมา ออกมา ปล่อยให้เพิ่นกินซะสนะ ไปอีกค่ะพี่น้อง ตรงนี้ โอ้ย บ่เอาดอก หน่อยแห้งโพด นี่ค่ะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเดิน โอ้ย เดินก็ต้องระวังค่ะ ดอกหน่อยแห้ง แล้วก็ยึดติดกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เวลา สิบโมงค่ะ สิบโมงเช้า เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นอีก บ่น่าเชื่อว่าหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เห็ดอันนี้จะเจริญเติบโตช้ามาก นี่ค่ะ เก็บอยู่ดอกมองนี่ นี่ ขี้กวางก็มีค่ะนี่ไกลๆนี่ขี้กวาง มาดูตรงนี้อีกค่ะ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยหลายก็เก็บยากเนาะ ดอกเล็กเกินไงมันก็เก็บยาก คิดว่าบ่โตแล้วล่ะค่ะนี่ มีแต่จะ จะตาย เพราะว่าน่าจะเป็นเห็ดพันธุ์เล็ก อันนี้เต็มเลยนี่ค่ะพี่น้อง เต็มเลย ดูสิ แต่ยังเอาไม่ได้ค่ะนี่ ยังเอาไม่ได้หรอก นี่ค่ะดอกน้อยๆ ก็เต็ม เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีก นี่ค่ะ ดอกนี้เอาได้อยู่ นี่ โอ้ย ยุง โอ้ย เสียดายเด้ เสียดาย เสียดาย ทำไมไม่โต นี่แม่พี่น้อง นี่แม่ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่โต นี่อีกค่ะนี่ นี่ นี่ เต็มเลยเนี่ย แต่ไม่โตไง เฮ้ย มา มาดูตรงนี้อีกจ้ะ ใส่ตะกร้าหน่อย ดอกน้อยหลายมันก็ล้างยากเนาะ เวลา เวลาล้างอะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เอาได้อยู่ มาดูตรงนี้อีกค่ะ นี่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  ดอกเล็กๆ อุ้ย ทำไมเล็กขนาดนี้ เอ๊ะ อุ้ย สี่ดอกนี่ นี่ค่ะ ต้องระวังเนาะ ดอกเล็กๆนะกินอร่อย แต่ว่ามันล้างยากไง ล้างเห็ดทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะนี่ ชั่วโมงสองชั่วโมงเลย <laughs> ดอกเล็กๆนี่ อันนี้ยังไม่เอาจ้ะ ดอกนี้เอาได้อยู่ อุ้ยขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่เลยนี่ อืม มาดูอีกค่ะ ตรงนี้อีก นี่ โอเค ในบริเวณแรกก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ลิ้นก็จะมาตัดขา นี่จุ่มนี่ค่ะ จังได้ก็เกิดกันเป็นก้อนเลยเนาะ <laughs> ทากเล็ก ทากตัวน้อยๆ เห็ดผึ้งเห็ดดินเห็ดหยังบ่ทันได้เกิดค่ะ บ่เห็นจักดอกเลย แม้แต่ดอกเดียวก็ไม่มี อาทิตย์หน้าน่าจะเกิดอยู่นะ อาทิตย์หน้าก็จะเข้าเดือนสิงหาแล้วมันบอก น่าจะเกิดหลายกว่านี้อยู่นะ ทั้งๆที่ฝนตกอยู่นะ สามสี่ วันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ก็ตกค่ะ คิดว่าเห็ดจะเกิด <laughs> คิดว่าเห็ดกลุ่มนี้จะจะเจริญเติบโตขึ้นบ้าง เอาไม่โตเลยเนาะ อืม คงเป็นพันธุ์เล็กนั่นแหละ เพราะว่าปีที่แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่โตไปกว่านี้แล้ว อากาศเย็นค่ะเนี่ยนี่ ตอนนี้ เอ่อ สิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งคนก็ยัง เพิ่งยังไม่ได้ อะไร เรียกว่าอะไร บ่ทันได้ออกมาเดินป่าหลายเนาะ คนเพิ่งจะ <laughs> อยู่ในบ้านอยู่ มื้อนี้แดดออก ถ้ามาตอนสายๆนี่ร้อนเลยค่ะ อบอ้าวเลยแหละ อยากได้เห็ดตะไคร้ไปตำป่น บ่ทันได้เกิด เห็นประเทศอื่นเพิ่นเก็บเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ ของแถวๆนี้มีแต่ดอกส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง แค่นี้ ถึงโตกว่านี้ก็ไม่ได้โตมากเหมือนประเทศอื่น นี่ค่ะ อันนี้ก็ปล่อยไว้นี่ละ เดี๋ยวปีหน้าก็เกิด โอเค มาดูตะกร้าหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ ได้ยุมหนึ่ง <laughs> ได้ถ้วยน้อยหนึ่งค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับจุ่มหนึ่งเนาะ ย่างต่อค่ะพี่น้องตอนนี้จะไปเลาะทางอื่น ย่างวนๆแถวๆนี้แหละค่ะ เพราะว่าเห็ด อ่า มันปูนี่ก็จะเกิดอยู่บริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะเนาะ ถ้าได้เกิดก็สิเกิดเป็นจุ่มเป็นกุ้มเป็นกอ มาเบิ่งที่เหลืออีกค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเล่นก็สิเข้ามาเลาะเบิ่งอีกว่าสิใหญ่สิใหญ่ขึ้นจักหน่อยบ่ <laughs> จะโตขึ้นไหมเนี่ย เหลือหลายอยู่เด้นี่ค่ะ เหลือเยอะอยู่นะ ดอกเล็กๆ นี่ อันนี้ยังเป็นเล็กๆอยู่เนาะ ก็ยังไม่เอาค่ะ ดอกนี้เอาได้อยู่นะ ไปค่ะพี่น้อง เดินต่อกันดีกว่าจ้า